Monster Paradise ตอนที่ เจ็ดสิบห้า เล้งเยี่ยซินหายไป ที่ชายแดนของป่าลืมเลือน มังกรยาวสามเมตรได้โจมตีฝูงหมาป่าวิลิเดียนระดับทองแดง ชายหนุ่มที่ยิ้มแย้มแจ่มใสดูเหมือนจะอายุ สิบห้า หรือ สิบหก ปี ได้ขี่อยู่บนหลังมังกร เขามองไปที่ฝูงของหมาป่าวิลิเดียน ซึ่งกำลังวิ่งเพื่อเอาตัวรอด ดูเหมือนมันจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ พวกมันถูกวิ่งไล่โดยชายหนุ่มที่มีปีกสีเลือด ในรูปทรงของดาบ มังกรในอากาศคือลูกมังกรอมตะ ชาโคที่หลินฮวงเพิ่งได้รับมาไม่นานนี้ หลินฮวงผู้ที่กำลังนั่งอยู่บนหลังของมังกร และชายหนุ่มบนพื้นดินซึ่งเป็นคู่หูของเขาไป พวกเขาไล่ตามฝูงหมาป่าเหล่านี้ขณะที่หลินฮวงนั่งอย่างสบายๆ ร่างกายของพวกมันเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ และพวกมันมีกล้ามเนื้อที่ยอดเยี่ยม มอนเตอร์ดังกล่าวเป็นที่ต้องการอย่างมาก ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที หมาป่าวิลิเดียนกว่า สามสิบ ตัวก็ถูกฆ่าโดยไปและชาโค หลินฮวงได้รวมชิ้นส่วนการ์ดทั้งหมด สามสิบ ใบ เป็นการ์ดมอนเตอร์ที่สมบูรณ์ และดูมัน การ์ดมอนเตอร์ ความหายาก ปกติ ชื่อของมอนเตอร์ หมาป่าวิลิเดียน ประเภทมอนเตอร์ มอนเตอร์ที่กลายพันธุ์ ระดับพลังต่อสู้ ระดับทองแดงขั้นหนึ่งดาว ทักษะหนึ่ง กายแกร่ง ปานกลาง ทักษะสอง การล่าเลือด เริ่มต้น สิทธิการอัญเชิญ เปิดใช้งาน หมายเหตุ ไม่มีประโยชน์ การล่าเลือด มันเหมือนกับทักษะการติดตาม ตาของหลินฮวงโตขึ้น เขาจึงอ่านคำอธิบายทักษะทันที การล่าเลือด เริ่มต้น หลังจากใช้ทักษะแล้วมอนเตอร์จะได้รับความสามารถในการดมกลิ่นที่เพิ่มขึ้น ทำให้สามารถแยกแยะความแตกต่างของกลิ่นได้ภายในระยะทาง สิบ กิโลเมตร มอนเตอร์จะมีความไวต่อเลือดมากขึ้น เมื่อมีเลือดช่วงของความสามารถจะเพิ่มขึ้น และครอบคลุมระยะทางได้ถึง สามสิบ กิโลเมตร เสี่ยวเฮย สกัดการ์ดทักษะ หลินฮวงรู้สึกตื่นเต้นกับการสกัด มอนเตอร์ตัวหนึ่งสามารถผ่านการสกัดได้เพียงครั้งเดียว ถ้าเขาสกัด กายแกร่ง ทักษะที่มีอยู่ของเขาจะได้รับการอัปเกรด และถ้าเขาสกัดการล่าเลือด เขาจะได้รับทักษะการติดตาม เขาต้องการหนึ่งในทักษะเหล่านั้น การสกัดทักษะเปิดใช้งาน สุ่มเลือกหนึ่งทักษะ เลือกแบบสุ่ม การสุ่มเสร็จสิ้น ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านได้รับการล่าเลือดเริ่มต้น ดี ในที่สุดฉันก็มีทักษะการติดตาม หลินฮวงรู้หลังจากการล่ามอนเตอร์ในป่ามาเป็นเวลานาน ว่ามันช่วยเขาในการต่อสู้ นอกจากนี้ยังจะช่วยให้เขารอดชีวิตในป่าได้ในอนาคต หลินฮวงเก็บการ์ดและนำชาโคและไปไปยังจุดหมายต่อไป เวลาได้ผ่านไป หลินฮวงก็อยู่ในป่าลืมเลือนมาเจ็ดวัน แต่เขายังไม่ได้รับข้อความจากเล้งเยี่ยซิน หากเขาไม่รู้จักตัวเธอ เขาคงจะคิดว่าหลี่เอี้ยนซิงและคนอื่นๆได้ทิ้งเขาไว้ที่นี่ โชคดี หลินฮวงนั้นต่างจากเมื่อหลายวันก่อน ด้วยไปและชาโค เขาสามารถผ่านพ้นมันไปง่ายๆ ภายในไม่กี่วันนับตั้งแต่เขาเลื่อนเป็นระดับเหล็ก เขาก็ยุ่งอยู่กับการฆ่ามอนเตอร์ที่ชายแดนป่าลืมเลือน ภายในห้าวัน เขาเกือบจะสะสมชิ้นส่วนการ์ดได้มากกว่า สามพัน ชิ้น และผสานกับการ์ดมอนเตอร์สามใบ เขายังได้รับการ์ดมอนเตอร์ระดับหายากจากการฆ่ามอนเตอร์อีกด้วย เขาใช้การ์ดคูณสองระหว่างนั้น และได้รับรางวัลจากการฆ่าข้ามขั้นระดับสิบครั้ง นั่นทำให้เขาได้รับการ์ดคุณสมบัติถึง ยี่สิบ ใบ มันเป็นวันที่เจ็ดที่หลินฮวงอยู่ในป่า เมื่อเห็นดวงอาทิตย์กำลังตก เขาก็ตั้งเต็นท์ในที่ว่าง หลังจากนั้นเขาก็เริ่มก่อกองไฟ และหยิบเนื้อสไลด์ที่เขาเตรียมไว้หลายวันก่อน ออกมาสำหรับบาร์บีคิว เขานั่งถัดจากกองไฟด้วยขาที่ไขว่ห้าง และเฝ้าดูเนื้อสไลด์ที่กำลังย่างอยู่ขณะที่จิบเครื่องดื่มในมือ เขาเพิ่งจะซื้อเตาย่างมาเมื่อไม่กี่วันก่อน นับแต่เขาได้เห็นเครื่องครัวของเจ้าอ้วน หลินฮวงก็เริ่มคิดถึงการดูแลตัวเองอย่างดี แม้กระทั่งในป่า มันก็ยากที่เขาจะต้องอยู่รอดด้วยมื้ออาหารว่างในทุกวัน ท้องฟ้ามืดลงขณะที่เนื้อสไลด์บนเตาย่างที่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทอง กลิ่นมันหอมมาก ขณะที่เขากลับด้านเนื้อ หลินฮวงก็พูดกับเสี่ยวเฮย เสี่ยวเฮย โปรดจัดเรียงการ์ดมอนเตอร์ที่ฉันมี ท่านมีการ์ดคุณสมบัติคูณ ยี่สิบห้า การ์ดเลื่อนขั้นคูณสาม การ์ดแปลงร่างชั่วคราวคูณห้า การ์ดภารกิจคูณสาม การ์ดสมบัติคูณสาม การ์ดจัดเก็บพลังชีวิตคูณสอง การ์ดของขวัญคูณสอง การ์ดขีดจำกัดคูณหนึ่ง การ์ดไร้ที่ติคูณหนึ่ง การ์ดรักษาคูณสาม การ์ดมอนเตอร์คูณเก้า ชาโค สุดยอด ไป หายาก ไทยแลนด์ หายาก อินซีอเล็กซานเดียน หายาก ปีศาจงัว โทโหสิงโต หมาป่าวิลิเดียน ลิงปีศาจตาเดียว วิญญาณร้าย ชิ้นส่วนการ์ดระดับเหล็กคูณ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ชิ้น ชิ้นส่วนการ์ดระดับทองแดงคูณ สามพันห้าสิบเอ็ด ชิ้น ขอดูการ์ดพิเศษของฉัน จากนั้นหน้าต่างการ์ดเขาก็ปรากฏขึ้น เจ้าของ หลินฮวง เพศ ชาย อายุ สิบห้า ระดับพลังต่อสู้ ระดับเหล็กขั้นหนึ่ง เมล็ดพันธุ์ชีวิต มือกับกอก หายาก ทักษะต่อสู้หนึ่ง วิชาดาบใหญ่ ทักษะดาบ ทักษะต่อสู้สอง ท่าเท้าเงาหิมะ การเคลื่อนไหวร่างกาย ทักษะมอนเตอร์หนึ่ง พลังโลหิต ระดับสอง ทักษะมอนเตอร์สอง กายแกร่ง ระดับกลาง ทักษะมอนเตอร์สาม สุดยอดพละกำลัง ระดับกลาง ทักษะมอนเตอร์สี่ เนตรสกัดมนตา ระดับกลาง ทักษะมอนเตอร์ห้า การป้องกันที่สมบูรณ์ เริ่มต้น ทักษะมอนเตอร์หก การล่าเลือด เริ่มต้น ทักษะมอนเตอร์เจ็ด วิสัยทัศน์ไร้ขอบเขต เริ่มต้น ทักษะมอนเตอร์แปด ตาที่สาม เริ่มต้น ทักษะมอนเตอร์เก้า ลมหายใจสุดยอด เริ่มต้น สิทธิ์การอัญเชิญ เปิดใช้งาน จำนวนที่สามารถเรียกได้ สอง หมายเหตุยังคงเล่นอยู่ในระดับเหล็ก ทักษะเพิ่มเติมทั้งสี่ถูกสกัดภายในไม่กี่วันมานี้ ล่าเลือดได้รับมาจากหมาป่าวิลิเดียน วิสัยทัศน์ไร้ขอบเขตได้จากอินทรีอเล็กซานเดียน ตาที่สามได้รับจากลิงปีศาจตาเดียว และลมหายใจสุดยอดได้รับจากวิญญาณร้าย หลินฮวงคุ้นเคยกับทักษะใหม่ แต่เขาไม่ได้ใช้มันบ่อยนัก เขาเก็บการ์ดของเขาและพร้อมที่จะกินเนื้อ ขณะที่เขากำลังจะเพลิดเพลินกับอาหาร การแจ้งเตือนก็ดังขึ้น คำเตือน มีบางสิ่งเกิดขึ้น เนื้อหาของภารกิจท่านมีการเปลี่ยนแปลง ภารกิจใหม่ เข้าลึกไปในป่าลืมเลือนเพื่อหาเล้งเยี่ยซินที่หายไป นำเธอกลับมายังเมืองไร้กังวล เวลาของภารกิจคือ ยี่สิบ วัน รางวัลภารกิจ การ์ดของขวัญ ระดับสมบัติโบราณ คูณหนึ่ง การ์ดเลื่อนขั้น คูณหนึ่ง บทลงโทษ หากภารกิจล้มเหลว การ์ด monster สองใบจะถูกสุ่มลบ Monster Paradise ตอนที่ เจ็ดสิบหก วางสาย โอ้พระเจ้า นั่นมันบ้าไปแล้ว แกต้องการให้ฉันตายให้ได้ใช่ไหม หลินฮวงตะโกน เขาไม่ได้คิดว่าจะได้ภารกิจที่ยากลำบากเช่นนี้ มันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ เขาเพิ่งจะมีความสุขกับชีวิตของเขาเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง เสี่ยวเฮย แกไม่รู้สึกอึดอัดใจบ้างหรอไง แกไม่รู้สึกผิดบ้างหรือไงที่ทำอะไรเช่นนี้ เขาถามนิ้วทองคำ ไม่ ข้าไม่รู้สึกผิด เขาตอบโดยไม่มีความลังเล หลินฮวงไม่รู้จะพูดอะไรต่อ จากนั้นเขาก็พูดเสียงดัง ฉันขอปฏิเสธภารกิจนี้ ท่านไม่สามารถปฏิเสธได้ ท่านทำได้เพียงยอมรับ การยกเลิกภารกิจหมายถึงภารกิจล้มเหลว และท่านจะถูกลงโทษ เสี่ยวเฮยกล่าว ท่านแน่ใจหรือไม่ว่าท่านต้องการยกเลิกภารกิจ ฉันไม่ยกเลิก เขาบ่นและถอนหายใจด้วยเสียงดัง หลินฮวงรู้สึกดีขึ้นหลังจากได้สบถออกมาเสียงดัง ถ้าเขาไม่มีชาโค การ์ด monster ระดับสุดยอด เขาจะไม่มีทางเข้าไปในป่าลืมเลือน อย่างไรก็ตาม ถ้าเขาจะยอมแพ้ภารกิจ ราคาที่เขาต้องจ่ายจะสูงเกินไป เพราะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะเสียชาโค ตราบเท่าที่เขามีการ์ดเช่นไปและไทยแลนด์ เขาจะไม่เป็นไร เช่นเดียวกับพวกการ์ดหายากที่สามารถฝึกฝนได้โดยง่าย และต้องการเพียงแค่การ์ดเลื่อนขั้นเพียงใบเดียว เพื่ออัปเกรดพวกมัน สำหรับชาโค ไม่เพียงแต่มันจะเป็นการ์ดสุดยอด มันยังเป็นมังกร ด้วยโชคที่น่ากลัวของเขา หากเขาสูญเสียการ์ดใบนี้ เขาคิดว่าเขาจะไม่มีทางได้รับมันมาอีกครั้ง เสี่ยวเฮย ฉันสามารถส่งคืนการ์ดภารกิจที่ฉันมีอยู่ได้ไหม ถ้าส่งคืนไม่ได้ มันควรจะไม่เป็นไรหากฉันเปลี่ยนพวกมันเป็นการ์ดอื่นใช่ไหม หลินฮวงกังวลถึงการ์ดภารกิจ การ์ดทั้งหมดไม่อนุญาตให้ส่งคืน เสี่ยวเฮยตอบกลับ ฉันจะโยนมันทิ้งได้อย่างไร บางทีแกสามารถบดขยี้พวกมันเป็นชิ้นส่วนการ์ด หลินฮวงถาม การ์ดทั้งหมดจะผูกมัดกับท่าน เมื่อการ์ดเหล่านั้นอยู่ห่างจากท่าน พวกมันจะถูกส่งกลับมาหาท่าน การ์ดภารกิจคือการ์ดคุณสมบัติ และไม่สามารถกำจัดได้ ฉันไม่สามารถแม้แต่จะกำจัดมัน นี่มันตลก หลินฮวงไม่สามารถพูดอะไรได้ เขาต้องยอมรับความจริง จากนั้นเขาก็มองไปที่การ์ดภารกิจ และตกใจเมื่อพบว่าเขาเหลือการ์ดภารกิจเพียงแค่สองใบเท่านั้น จากการคำนวณของเสี่ยวเฮยก่อนหน้า มันควรมีสามใบ ตอนนี้อันหนึ่งได้เปิดใช้งาน และอีกสองอันยังไม่ได้เปิดใช้งาน เกิดอะไรขึ้นกับการ์ดภารกิจของฉัน ฉันเหมือนจะจำได้ว่ามีหนึ่งอันที่เปิดใช้งานแล้ว และอีกสองอันที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน หลินฮวงพึมพำ เมื่อใดก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงภารกิจ มันจะใช้การ์ดภารกิจหนึ่งอันที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ท่านจะได้รับรางวัลเป็นสองเท่า หากท่านทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์ และการลงโทษจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า หากท่านล้มเหลว เสี่ยวเฮยอธิบาย โชคดีที่ฉันยังมีการ์ดภารกิจอีกหนึ่งใบ หลังจากภารกิจนี้จบลง ฉันจะเปิดใช้งานการ์ดภารกิจที่เหลืออยู่ เมื่อฉันกลับไปที่เมือง หลินฮวงตัดสินใจ จากนั้นเขาก็หยิบการ์ดภารกิจที่เปิดใช้งานอยู่ และอ่านคำอธิบาย มีหญิงสาวสีบรอนซ์ในชุดแม่บ้านสีดำอยู่บนการ์ดภารกิจสีทอง ขอแสดงความยินดีด้วย มีการเปลี่ยนแปลงการ์ดภารกิจท่าน เนื่องจากการเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝัน ตอนนี้ให้ข้าได้ประกาศภารกิจใหม่ของท่าน รายละเอียดของภารกิจใหม่มีดังนี้ เดินลึกเข้าไปในป่าลืมเลือน ค้นหาเล้งเยี่ยซินที่หายไป และนำเธอกลับไปยังเมืองไร้กังวล เวลาสำหรับภารกิจนี้ ยี่สิบ วัน รางวัลที่จะได้รับเมื่อภารกิจเสร็จสิ้น การ์ดของขวัญ สมบัติโบราณคูณหนึ่ง การ์ดเลื่อนขั้น คูณหนึ่ง หากภารกิจเลยเวลาที่กำหนด ท่านจะต้องถูกลงโทษ การ์ดมอนสเตอร์สองใบที่มีอยู่จะถูกสุ่มลบ การประกาศภารกิจเสร็จสมบูรณ์ รายละเอียดภารกิจเช่น แผนที่ภารกิจสามารถดูได้ที่ด้านหลังการ์ด หลังจากเสร็จสิ้นการประกาศ ผู้หญิงผมสีบลอนด์ก็กลับไปนิ่งอีกครั้ง มีแผนที่ภารกิจ หลินฮวงกำลังคิดถึงวิธีที่เขาจะพบเล้งเยี่ยซินในพื้นที่ของป่าลืมเลือน จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงประกาศภารกิจจากหญิงสาวผมสีบลอนด์ เขาพลิกการ์ดไปด้านหลัง เคาะบนนั้น และมีแผนที่สามมิติปรากฏต่อหน้าเขา มีพิกัดอยู่สองจุด เขาคือจุดสีขาว และจุดสีเหลืองมีคำอธิบายอยู่ สถานที่สุดท้ายก่อนที่เล้งเยี่ยซินจะหายไป มีหลายพิกัดที่มีเครื่องหมายคำถาม และมีคำอธิบายดังนี้ พื้นที่ที่เล้งเยี่ยซินเคยอยู่มาก่อน แกสามารถบอกตำแหน่งของหลี่เอี้ยนซิงและคนที่เหลือได้ไหม หลินฮวงถาม ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่เป้าหมายของภารกิจ การร้องขอถูกปฏิเสธ หลินฮวงทำหน้าไม่พอใจ งั้นการแสดงเวลาที่เล้งเยี่ยซินปรากฏตัวครั้งสุดท้าย ในสถานที่ที่ทำเครื่องหมายไว้ตามลำดับล่ะ เครื่องหมายคำถามเปลี่ยนเป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สาม และสี่ เมื่อมองไปที่พิกัดสุดท้ายที่ได้พบเธอเป็นครั้งสุดท้าย หลินฮวงมั่นใจว่าเล้งเยี่ยซินและพวกที่เหลือกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่าง ทำเครื่องหมายระยะห่างระหว่างเราและกำหนดเส้นทางไปยังพิกัด ในไม่ช้าลูกศรสีแดงปรากฏบนแผนที่ โอ้พระเจ้า ห่างออกไปสามร้อยกิโลเมตร หลินฮวงขุ่นเคืองอีกครั้ง เขามองไปยังแผนที่สามมิติที่ปรากฏออกมาจากการ์ดภารกิจ ชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะสังเกตเห็นว่าเนื้อย่างบนจานที่กำลังจะเย็น จากนั้นเขาก็เก็บการ์ดภารกิจและอุ่นเนื้ออีกครั้ง เขาจัดการกับอาหารเย็นของเขา ขณะที่เขาคิดถึงภารกิจที่เขาเพิ่งได้รับ เขากินอาหารเย็นอย่างช้าๆ เมื่อเขากินเสร็จ มันก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว หลังจากทำความสะอาด หลินฮวงก็เรียกหมาป่าวิลิเดียน และวิญญาณร้ายมายืนเฝ้ายาม ขณะที่เขาเดินไปในเต็นท์ของเขา ในเต็นท์เขาไม่ได้นอน แต่ศึกษาแผนที่บนเครือข่ายหัวใจ และเปรียบเทียบกับที่เขาเห็นในการ์ดภารกิจ ในเวลาเดียวกัน เขาก็ได้อ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับป่าลืมเลือน เพื่อดูว่ามีอะไรอีกไหมที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ จากนั้นเขาก็ส่งข้อความถึงยีเย่อยู่ เวลาห้าทุ่ม คุณหลับหรือยัง ว่าไง ยีเย่อยู่ตอบกลับเกือบจะทันที ไม่มีอะไรมาก ผมแค่อยากจะถามบางสิ่ง หลินฮวงตอบข้อความของเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า นายต้องล้มเหลวที่จะเลื่อนเป็นระดับเหล็ก ฉันพูดถูกไหม ฉันบอกนายไม่ให้ไปหลังจากที่เลือกปีศาจหกแขนเป็นเมล็ดพันธุ์ชีวิตของนาย แต่นายไม่ฟัง ยีเย่อยู่ส่งข้อความที่มีอีโมจิเยาะเย้ยในตอนท้ายกลับมาหาเขา คุณผิดแล้ว ผมเลื่อนขั้นได้สำเร็จแล้ว ผมอยากจะถามเรื่องอื่น หลินฮวงตอบหลังจากที่เขาได้รับเมล็ดพันธุ์ชีวิต มือกับกอก เขาได้รู้สึกว่าความเร็วในการพิมพ์ของเขาดีขึ้น เอาสิ เล่าเรื่องที่นายแต่งขึ้นต่อไป ยีเย่อยู่ทิ้งอีโมจิ ไม่สนใจหลังจากตอบกลับเขา ผมอยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในป่าลืมเลือนเมื่อไม่นานมานี้หรือเปล่า ในที่สุดหลินฮวงก็ได้มีโอกาสถามคำถามทีละคำถาม ผมไม่สามารถหาอะไรได้เลยจากเครือข่ายหัวใจและเครือข่ายนักล่า คุณเป็นนักล่าระดับทอง คุณต้องเข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าผม ดังนั้นผมจึงคิดว่าผมควรจะถามคุณ เขากล่าวต่อ ให้ฉันดูก่อน เธอตอบหลังจากที่หยีเย่อยู่ส่งข้อความนั้นมา เธอได้ร้องขอวิดีโอคอล หลินฮวงลังเลและตอบรับการวิดีโอ ในวิดีโอ หยีเย่อยู่นั่งอยู่บนโซฟาสุดหรู พร้อมกับเครื่องดื่มสีแดงในมือ เมื่อมองถึงสภาพแวดล้อมที่หลินฮวงอยู่ เธอก็ตกใจ นายอยู่ในป่า ผมยังอยู่ในป่าลืมเลือน หลินฮวงพยักหน้าและยิ้ม นายนอนอยู่ในเต็นท์ขณะที่อยู่ในป่าระดับสี่ นายบ้าหรือเปล่า หยีเย่อยู่ไม่คาดคิดว่าหลินฮวงจะมีความกล้าที่จะทำอะไรโง่เง่า ผมอยู่ที่ชายแดน ผมยังคงสบายดี หลินฮวงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฉันคิดว่านายควรจะออกจากป่าลืมเลือนโดยเร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ ตอนนี้มันไม่ปลอดภัย ฉันจะตรวจสอบสิ่งที่สอบถามเมื่อสักครู่ แต่ฉันไม่มีข้อมูลมากนัก ฉันคิดว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงข้อมูลได้มากนัก ดังนั้นฉันจะให้พี่ชายของฉันตรวจสอบมันละกัน มีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอยู่พอดี หยีเย่อยู่หายตัวไป และน้ำเสียงของเธอเริ่มแข็งขึ้น นั่นคืออะไร หลินฮวงเริ่มหงุดหงิด เขารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นข่าวไม่ดี สำนักงานตรวจสอบเพิ่งค้นพบว่ามีคลื่นกระแทกที่ผิดปกติมาจากใจกลางของป่าลืมเลือน มันอาจเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ในการเลื่อนขั้นเป็นระดับหลุดพ้น จากความรุนแรงของคลื่น มันจะต้องเป็นมอนสเตอร์กลายพันธุ์หรือแม้กระทั่งผ่านการกลายพันธุ์ครั้งที่สองมาแล้ว ไม่ว่าข้อมูลจะถูกต้องมากแค่ไหน ทางที่ดีที่สุดคือนายต้องออกจากป่าลืมเลือนเดี๋ยวนี้ อย่าอยู่ที่นั่นแม้ว่านายจะยังไม่ถึงระดับเหล็กก็ตาม หยีเย่อยู่บอกข่าวที่หยีเซินค้นพบแก่หลินฮวง เอาล่ะ ผมเข้าใจแล้ว หลินฮวงพยักหน้า ขอบคุณมาก พรุ่งนี้ผมต้องตื่นแต่เช้า ผมจะวางแล้วนะ เขาโบกมือให้หยีเย่อยู่ที่อยู่ในวิดีโอคอลและวางสายโทรศัพท์ในทันที เขากล้าวางสายใส่ฉัน หยีเย่อยู่โวยวาย เมื่อเธอรู้ว่าหลินฮวงวางสายโทรศัพท์ใส่เธอ หลินฮวงไม่ได้คิดอะไรมากนัก เหตุผลที่เขาไม่ได้โทรหาหยีเซิน ก็เพราะคิดว่าหยีเซินจะเมินเฉยการโทร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากผู้ที่โทรเป็นผู้ชายหรือมากกว่านั้น นั่นคือสิ่งที่หลินฮวงคิด นั่นเป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจจะโทรหาหยีเย่อยู่แทนหยีเซิน หยีเย่อยู่โมโห เพราะเธอไม่คิดว่าหลินฮวงจะวางสายทันทีหลังจากที่เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ หลังจากที่วางสาย หลินฮวงก็มองหาเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคลื่นกระแทกที่ผิดปกติในเครือข่ายหัวใจ แต่เขาก็ไม่พบอะไร เนื่องจากมันค่อนข้างจะดึกมากแล้ว เขาเลยตัดสินใจที่จะนอน